สวัสดีค่ะ พริม Trainee Student ที่ New Road Edutainment เข้าสู่ช่วงใบสมัครรอบปกติไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับน้องๆนักเรียนในระดับมปลาย และมีผลการเรียน สามจุดห้า ขึ้นไปนะคะ สามารถขอทุนเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศได้ โดยมหาวิทยาลัยที่มีทุนการศึกษาอาทิเช่น Adelphi University The University of Utah Cleveland State University University of Dayton Gonzaga University และมหาวิทยาลัยอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ มหาวิทยาลัยที่เราได้ยกตัวอย่างมานี้นะคะ ได้มอบทุนการศึกษาตลอดถึง สี่ ปี โดยมหาวิทยาลัยที่เรายกตัวอย่างมานี้นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและติดอันดับต้น ๆ ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดทั้งในด้านสาขาการเรียนต่างๆ และยังพร้อมในเรื่องทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนต่างชาติอีกด้วย เช่น Adelphi University เป็นเมืองเล็กๆ ใกล้กับนิวยอร์ก ติดอันดับ top สิบ ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในสาขาการบริหาร และยังติดอันดับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม มหาวิทยาลัยแห่งชาติที่ดีที่สุด รองรับการจัดอันดับโดย ยู เอส News and World Report สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ The University of Utah ก็เป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเมือง Salt Lake City และยังมีราคาย่อมเยาติดอันดับหนึ่งในด้านสาขาเกมดีไซน์ อันดับที่ ห้า สาขาวิชาผู้ประกอบการ และ top ห้า ด้านผู้ประกอบการที่ดีที่สุด จัดอันดับโดย ยู เอส News and World Report นั่นเองค่ะ แต่สำหรับนักเรียนที่ต้องการศึกษาในระยะสั้นเป็นเวลา หนึ่ง ปี ก็ยังมีมหาวิทยาลัยที่รองรับอีกมาก อาทิเช่น American University Louisiana State University หรือ แอล เอส ยู Auburn University University of South Carolina และ Florida International University หรือ เอฟ ไอ ยู ทั้งนี้ยังมีมหาวิทยาลัยอื่น ๆ อีกมากที่ไม่ได้ยกตัวอย่างมา และถ้าหากน้อง ๆ คนไหนสนใจและอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรามาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ สาม เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าช้านะคะสำหรับใครที่อดทนรอเทอมหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงไม่ไหว สามารถมาสมัครภาคฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบห้า กำหนดปิดรับสมัครในช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วนะคะเคล็ดลับในการเตรียมตัว การทำวีซ่าควรเริ่มดำเนินการล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนหรือมากกว่านั้น เนื่องจากวีซ่านักเรียนนั้นจำเป็นต้องมีเอกสารเพิ่มเติม เช่น หนังสือตอบรับจากสถาบันการศึกษา แนะนำให้ส่งใบสมัครตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ เพราะการพิจารณาในเอกสารต่างๆ อาจใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เสียเวลามากไปกว่านี้ ควรตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารทั้งหมดก่อนส่งด้วยนะคะ ข้อกำหนดสำหรับการขอวีซ่า หนึ่ง จดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัย นักเรียนจะต้องได้รับการตอบรับเข้าเรียนจากสถาบันที่ได้รับการรับรองในต่างประเทศ หรือที่ที่จะไปศึกษา สอง ต้องมีผลคะแนนการสอบภาษาอังกฤษ เช่น ไอเอลท์ โทเฟล หรือเทียบเท่า สาม ต้องมีหลักฐานการเงิน หรือแสดงให้เห็นว่าผู้ปกครองสามารถครอบคลุมค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพได้ สี่ เอกสารเพิ่มเติม เช่น พาสปอร์ต ประวัติการเดินทาง และใบรับรองสุขภาพในบางกรณีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ